สวัสดีครับผมนาย Techhangout นะครับแน่นอนว่ากระแสรถยนต์ไฟฟ้าในตอนนี้ถือว่ากำลังดังมากๆ และเจ้า ORA goodcat ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจทั้งเรื่องของความนิยม สเปค รวมถึงเรื่องของการออกแบบ และในครั้งนี้เราอยู่ในตัว Great Wall Motor อมรรัชดานะครับเป็นโชว์รูมที่มีเจ้า ORA goodcat ตัว สี่ร้อย Pro มาโชว์ มันจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับเจ้า ORA goodcat นะครับก็มาประเทศไทยแล้วนะครับ แต่แน่นอนว่าตอนนี้คือเรายังไม่ทราบราคาหรือว่าสเปคทางการอะไรเลยนะครับ จะมีแค่รู้แค่รุ่นย่อยว่ามีแค่ สาม รุ่นย่อยก็คือ สี่ร้อย Tech สี่ร้อย Pro แล้วก็ ห้าร้อย Ultra ซึ่งตัวเลขข้างหลังนั้นก็จะเป็นในเรื่องของระยะทางการขับขี่ที่สามารถขับได้ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง คันนี้จะอยู่ในสเปค สี่ร้อย Pro ซึ่งเป็นรุ่นกลางๆนะครับ ซึ่งให้เดาราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ เก้าแสน ประมาณนี้ ไม่น่าเกินนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการออกแบบกันเลย ในเรื่องของเครื่องยนต์แน่นอนว่ารถไฟฟ้าหลายๆคนจะสงสัยว่า เอ้าทำไมยังมีส่วนของข้างหน้ารถที่มันมีมอเตอร์มีเครื่องยนต์อะไรพวกนี้อยู่ ก็คือต้องบอกว่าคันนี้มันยังใช้แพลตฟอร์มเดียวกับตัว Haval นะครับ ก็ยังเป็นแพลตฟอร์มรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปทั่วไปอยู่ ทำให้ส่วนของมอเตอร์ต่างๆ นั้นจะอยู่ในด้านหน้าตัวรถ ไม่มี frunk หรือว่า front trunk ใส่เข้ามาให้ ส่วนสเปคตัวนี้แน่นอนว่ามาพร้อมกับมอเตอร์ หนึ่ง ตัว หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ และแน่นอนว่าสามารถขับความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น แน่นอนว่าจะเน้นในเรื่องของการขับขี่ในเมืองมากกว่า ไม่ได้เน้นแรงมากนักเท่าไหร่นะครับ ส่วนแบตเตอรี่มาให้ สี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ในสเปค สี่ร้อย กิโลเมตร แล้วก็ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง ในสเปค ห้าร้อย กิโลเมตร ส่วนในการใช้งานจริงก็ต้องบวกลบประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของการเปิดแอร์หรือว่าการเร่งการแซงต่างๆที่ทำให้ระยะทางนั้นลดน้อยลงไป ส่วนงานออกแบบนั้นถือว่าตัวรถมีความใหญ่กว่าที่คิดนะครับ รถถือว่าใหญ่เลยแหละ ขนาดถ้าให้พูดง่ายๆก็คือระหว่าง Honda City กับระหว่าง Honda Civic คืออยู่กลางๆ ตัวรถยาวเกือบ สี่จุดสอง เมตร ถือว่าใหญ่พอสมควร นั่งสบายมากๆ ตัวนี้เป็นสี Coral Blue นะครับ สีค่อนข้างมุ้งมิ้งนะครับ ตัวรถทำให้ดูแบบดูเป็นความมินิมอลแต่ก็ผสมกับความคลาสสิกไปได้ในตัวเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องของไฟหน้านะครับนี่ ไฟหน้า Intelligent Light แอล อี ดี ทั้งหมด พร้อมกับไฟ Daytime Running Light และก็ไฟเลี้ยวในตัว แต่ไม่ได้มีระบบ Matrix หรือว่า Adaptive ไฟหน้าที่มันแบบหลบความสูงให้เองแบบนั้นให้มานะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี ปกติเลย ส่วนเรื่องของกันชนหน้าต่างๆ นั้นก็จะไม่ได้มีช่องดักลมอะไร แต่มีกล้องรอบคันมาให้ มีช่องหลักอากาศด้านล่างเข้ามาให้เล็กน้อย แต่ไม่มีไฟตัดหมอกหน้าอะไรใส่เข้ามาให้ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับ ในส่วนของด้านล่าง ตัวนี้มีแผ่นกันกระแทกแผ่นกันสิ่งของกระเด็นใต้เครื่องเข้ามาให้ด้วย เฮ้ย อันนี้ถือว่าโอเคมากๆเลย ด้านข้างนะเรามาดูตัวล้อกันนิดนึง ล้อคันนี้เป็นล้อ สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ก็คือล้อ สิบแปด นิ้ว ห้า ก้านนะครับ ดีไซน์ถือว่าดูน่ารักเหมาะสมกับตัวรถพอสมควร ส่วนระยะห่างต่างๆก็ประมาณ หนึ่งกำปั้นนะครับ ก็สูงกำลังดีพอๆกับรถเก๋งทั่วไป ส่วนในเรื่องของพอร์ตชาร์จตัวนี้นะครับ นี่ พอร์ตชาร์จถือว่าน่าสนใจ เป็นพอร์ตชาร์จแบบ เอ ซี ดี ซี ซึ่งเป็นพอร์ตแบบ Type ทู ในส่วนด้านบน อ่า นี่คือเป็น Type ทู ชาร์จแบบชาร์จช้าปกติไฟบ้าน ส่วนข้างล่างถ้าเปิดใช้เป็น ดี ซี ก็คือเป็น ซี ซี เอส Combo ทู นะครับ ก็เป็นพอร์ตชาร์จมาตรฐานเหมือนกับรถยนต์ยุโรปทั่วไปนะครับ ผมสามารถใช้งานร่วมกันได้สบายๆเลย ความสูงตัวรถก็ถือว่ากำลังสูงนะครับ ถือว่าสูงกว่าที่คิด ถ้าอยากเทียบกับขนาดตัวแอดมินเนี่ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวรถถือว่าใหญ่พอสมควร ประตูอะไรต่างๆ ถือว่าเป็นบานโตมากๆนะครับ ถือว่างานออกแบบภาพรวมนั้นโอเคดูแบบมีโค้งเว้าสัดส่วนสวยงามมากๆ แต่อีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับในเรื่องของใต้ท้องคันนี้มันจะมีตัวของแบตเตอรี่อยู่ในด้านล่างนะครับทำให้ความสูงของมันอาจจะไม่ได้เยอะมากประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะครับหรือว่า สิบสอง เซนเนี่ยมันจะประมาณแบบมือถือแนวตั้งพอดีเลย ต้องระวังนิดนึงถ้าหากขึ้นลูกระนาดหรือว่าเจอหลุมอะไรใต้ท้องอาจจะแอบเตี้ยไปเล็กน้อย แต่ก็ยังคงมีตัวในเรื่องของโครงแบตที่มาป้องกันอยู่เช่นเดียวกันนะครับท้ายรถนั้นถือว่ามีรูปทรงที่ค่อนข้างแปลกตานะครับ มันจะไม่ใช่เป็นท้ายตัดซะทีเดียวมีการออกแบบตัวทั้งต่างๆ ให้มันดูนูนมากขึ้นแน่นอนว่าออกแบบแบบนี้ทำให้ไม่ต้องมีปัดน้ำฝนหลังใส่เข้ามาให้ก็สามารถกันในเรื่องของลมตีด้านหลังได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของไฟเบรกต่างๆนั้นจะอยู่ขอบด้านบนกระจกทั้งหมดนะครับถือว่าสวยงามมากๆเลย แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามใส่เข้ามาให้ในด้านบนนะครับนี่จัดเต็มมากๆ แล้วก็ถ้ามองด้านล่างๆนั้น เราจะเห็นว่าเป็นโลโก้ goodcat นะครับผมพร้อมกับแบรนด์ ORA ซึ่งอยู่ในเครือ Great Wall Motor หรือว่า GWM ซึ่งอยู่ในด้านนี้นี่ ส่วนไฟท้ายชุดที่สองนั้นจะใส่เข้ามาให้ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับทำให้ในเรื่องของเวลาเปิดฝาท้ายอ่ะไฟชุดที่สองก็จะติดแทน แล้วก็ไฟตัดหมอกหลังนั้นจะอยู่ตรงกลางนะครับผมนี่ ซึ่งในส่วนของด้านล่างนั้นแน่นอนว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าทำให้ไม่มีพวกท่อไอเสียอะไรใส่เข้ามาให้ แล้วก็ด้านท้ายข้างล่างก็จะเรียบไปเลยทั้งหมด ถือว่าเก็บงานได้ดีมากๆ ช่วงล่างด้านหลังนั้นก็แน่นอนว่าเป็น torsion beam หรือว่าคานบิดนั่นเองนะครับ ก็เป็นปกติของรถยนต์ระดับราคาประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวเรามาดูห้องสัมภาระกันดีกว่าว่ามันใส่อะไรได้ประมาณไหนนะครับ นี่เมื่อเราเปิดปั๊บไฟท้ายชุดที่สองก็จะติดแทนนะครับ เป็นระบบความปลอดภัยของเขานั่นเอง เพราะว่าก็เป็นไฟสำรองที่เวลาใช้งานสองส่วนแบบนี้ ห้องสัมภาระด้านท้ายนั้นอาจจะไม่ได้จุเยอะมากเท่าไหร่นะ ประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด ลิตร แต่ถ้าหากพับเบาะก็ได้มา แปดร้อย กว่าลิตรเลยนะครับ นี่สามารถใส่กระเป๋ากอล์ฟได้นะ ถ้าพับเบาะสองใบแบบนี้ แต่ถ้าหากไม่ได้พับเบาะก็จะเหลือพื้นที่ประมาณนี้ครับ ถือว่ากำลังกลางๆแล้วกันไม่ได้ใหญ่นะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะ ส่วนด้านล่างนั้นก็จะเป็นที่ปะยางไม่ได้มีล้ออะไรใส่เข้ามาให้ กุญแจนั้นก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดูน่ารักนะ คล้ายๆกับอุ้งเท้าแมวนะครับ ก็ถือว่าสวยงามเลยแหละ เป็นวงกลมสีเงิน แล้วก็มีโลโก้ตัว ORA ใส่เข้ามาให้นะครับ แล้วก็การเข้ารถนั้นน่าสนใจมากๆ รถยนต์ไฟฟ้าแน่นอนว่าไม่ต้องมีปุ่ม Push Start หรือว่าปุ่ม Start เครื่องแล้ว แค่เราพกกุญแจนั่งในรถ ปิดประตู เหยียบเบรก รถพร้อมไปทันที ไม่ต้องกดปุ่มสตาร์ทไม่ต้องทำอะไรแล้ว เฮ้ย ถือว่าระบบล้ำมาก ๆ ครับ มานั่งภายในกันแล้วนะครับ เจ้า ORA goodcat สี่ร้อย Pro แน่นอนว่าก่อนอื่นเลยต้องบอกครับว่าภายใน Two Tone นั้นมันจะมีอยู่แค่ในตัว ห้าร้อย Ultra เท่านั้น รุ่น Pro จะได้เป็นภายในดำล้วนแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนงานออกแบบภายในแน่นอนว่าก็คล้ายๆกับรุ่นที่เราเห็นในตลาดประเทศจีนละกัน วัสดุถือว่าดูดีบุนุ่มนะ บุนุ่มมาให้บางส่วน เนี่ยนี่คือเกือบนุ่ม แต่อันนี้คือแข็งเลย ช่องแอร์ต่างๆ ออกแบบค่อนข้างสวยครับ ดูเอ้ยดูโอเคนะ ต่างๆ โอเคเลย รวมถึงในเรื่องของมุมมองการขับต่างๆ ค่อนข้างโปร่งโล่งมากๆ เบาะนั่งโอเคสบายนะครับ กระชับไหมไม่กระชับเท่าไหร่เน้นนั่งสบายมากกว่า แล้วก็headroom เหลือเยอะมากนะครับสองกำปั้นได้เลย แล้วก็legroom แน่นอนว่ารถยนต์ไฟฟ้าทำให้แฟลตพื้นต่างๆ ก็ถือว่าเรียบไม่ได้เกะกะอะไรนะครับ โล่งมากๆเลยนะ ถือว่าออกแบบภาพรวมค่อนข้างดีเลยแหละ ส่วนตัวชอบงานออกแบบข้างในคันนี้มากๆครับ รวมถึงการเล่นด้ายสีฟ้าวัสดุหนังต่างๆ หรือว่าลวดลาย diamond cut ตามเบาะหรือว่าตามพวกผนังประตูแบบนี้นะครับไอ้นี่ถือว่าโอเคดูสวย แต่สีดำอาจจะไม่ได้ดูแบบโดดเด่นสักเท่าไหร่ two-tone จะค่อนข้างสวยกว่า ในเรื่องของคอนโซลกลางแน่นอนว่ามีที่ชาร์จไร้สายใส่เข้ามาให้นะครับ สามารถวางชาร์จได้เลยนะ ถ้าไฟตัวนี้เพียงพอ รวมถึงในเรื่องของเกียร์นี้น่าสนใจมากๆ มีตัว park นะครับ มี auto brake hold มาให้ รวมถึงตัวเกียร์อันนี้ก็สามารถหมุนได้นะครับ เป็นตัว D นะครับ หมุนได้เป็นเข้า R ได้นะครับ N ต่างๆ ซึ่งสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ไม่ไม่ได้มีตัวล็อกอะไร เอ้ย อันนี้ถือว่าโอเคมากๆ ส่วนเวลาจอดก็ดึง P ไว้แค่นี้ เพราะว่าตัวนี้จะไม่มีตัวปุ่ม P ให้กดนะครับ ในเรื่องของวัสดุต่างๆ เป็นพลาสติกนะครับผม แต่เน้นลวดลายที่มันดูโอเคเลย แต่คอนโซลก็เป็นพลาสติกซะส่วนใหญ่ ส่วนการวางแก้วน้ำก็ใส่เข้ามาให้ สองตำแหน่งนะครับ เป็นขวดน้ำซะมากกว่า ไม่สามารถวางแก้วน้ำที่แบบต่ำๆได้อาจจะต้องระวังเรื่องของเวลาขับเร็วๆ และจะหกที่วางของด้านหน้าใส่เข้ามาให้นะครับ อันนี้จะเป็นวางกุญแจนะครับ ผมอาจจะไม่ได้รองรับชาร์จไร้สายนะ เป็นแค่วางกุญแจเท่านั้น แล้วก็มีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type A มาให้ สอง จุด แล้วก็ที่ชาร์จที่จุดบุหรี่นะครับผมใส่เข้ามาให้ ซึ่งตัวนี้ก็รองรับ Android Auto Apple CarPlay เดี๋ยวเรามาเสียบดูกันนะครับ Android Auto สามารถรองรับได้นะครับ ผมเสียบใช้งานได้เลยนี่ เสียบปั๊บมันก็จะเข้าไปตัวหน้าจอรถยนต์ทันทีนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็รองรับสบายๆนะครับผมแบบเสียบสายหน้าจอเต็มนะครับผมนี่มีแบ่งครึ่งๆแบบนี้ให้ใช้งานกันด้วย เป็น Spotify แล้วก็ตัว Map นี่ครับผมก็งานสัมผัสอะไรถือว่าโอเคนะ ไวพอสมควรเลยนี่ประมาณนี้ส่วน Android Auto ส่วนในการใช้งานอื่นๆนั้นก็สามารถใช้งานได้ปกติครับ หน้าตา ยู ไอ รองรับภาษาไทยทั้งหมด มีตัว Map มาให้นะครับผมรองรับภาษาไทยด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งระบบ Map ไม่แน่ใจว่าเป็นของค่ายไหนนะ แต่ก็ถือว่าโอเคครับ สถานที่ต่างๆไวมากๆ แล้วก็มีสถานที่ชาร์จให้ด้วยนะครับผมเมื่อเรากดเข้าไปเฮ้ยนี่มีที่ชาร์จขึ้นมาให้ด้วยนะครับ ว่ามีจุดไหนบ้าง ซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมีอัปเดตว่าเป็นของค่ายไหนอะไรบ้างนะครับผมก็อาจจะรวมๆหลากหลายสถานที่ ส่วนหน้าตา ยู ไอ ของตัวหน้าจอระบบก็คล้ายกับตัวมือถือครับ นี่มีภาษาไทยพร้อม พร้อมกับปรับความสว่างอะไรได้เหมือนบนมือถือเลย นี่เข้าหน้าโฮมต่างๆ การปรับอุณหภูมิแอร์ก็นี่ครับ เป็นรูปแบบกราฟิกสวยงามนะครับ ปรับพัดลมแอร์ได้สบายๆ ทิศทางลมอุณหภูมิแอร์ต่างๆ เฮ้ยนี่โอเคเลยนะ ดูดีมากๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าระบบนี้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผม แล้วก็เป็นระบบที่เราคุ้นเคยกันดีในบรรดารถยนต์ Haval หรือว่า Great Wall Motor ทุกคันนะครับ ก็จะระบบหน้าตาคล้ายๆกันหมดนะครับ ก็คล้ายๆกับตัวมือถือเลย Apple CarPlay ก็รองรับเช่นเดียวกัน รวมถึงคำสั่งเสียงก็รองรับนะครับผม โดยใช้ภาษาไทยได้ด้วย สวัสดี ORA
ฉันฟังอยู่
เปิด Sunroof
โอเคค่ะ
นี
กำลัง่เปิด
เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ แต่ในรุ่นนี้ไม่มีระบบตรวจจับใบหน้าทำให้ไม่มีน้องเหมียวมาพูดคุยกับเรา แต่ก็สามารถสั่งงานภาษาไทยได้ สวัสดี ORA
ค่ะ ฉันฟังอยู่
ปิด Sunroof
โอเคค่ะฉันจะปิดซันรูฟ
นี่ ปิดให้เลยนะครับผมไม่ยอมไม่น้อยหน้าอีกค่ายกันเลยทีเดียวนะครับนะครับ ตอนนี้คือแบตเตอรี่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันแจ้งเตือนว่าสามารถขับได้ สามร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าอาจจะใกล้เคียงกับสเปคที่เขาบอกเหมือนกันนะ แล้วสามารถเลือกแหล่งกำเนิดเสียงเครื่องยนต์ในห้องนี้น่าจะเลือกได้นะ นี่ก็ปรับเปลี่ยนอะไรได้ เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีตอนรีวิวเต็มกันนะครับ หน้าจอก็เป็น Full Digital สามารถปรับเปลี่ยนได้ผ่านทางพวงมาลัยนะครับ ผมก็กดเปลี่ยนกดอะไรได้ อันนี้อาจจะยังเป็นตัวยังไม่ใช่ตัวขายจริง หรือว่าซอฟต์แวร์ทางการครับ อาจจะปรับเปลี่ยนอะไรค่อนข้างยากนิดนึง ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่ส่วนตัวมีระบบ Adaptive Cruise Control ใส่เข้ามาให้ด้วยนะเนี่ย สามารถปรับระยะความห่างของตัวรถได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ระบบ Blind Spot อะไรต่างๆไม่มีนะ ไม่มีแจ้งเตือนอะไรมาให้ รวมถึงตรวจจับใบหน้าก็ไม่ได้ใส่เข้ามาให้นะครับ ถือว่าโอเคนะ สเปคยังไม่มีอะไรทางการก็ยังไม่กล้าพูดอะไรมากนักนะครับแต่วัสดุพวงมาลัยต่างๆก็เป็นหนังนะครับ โอเคเลย สอง ก้าน กระชับกำลังดีนะครับ ผมมีเป็น สอง ก้านแบบนี้ รวมถึงจุดอีกนึงนะคะอยากให้ดูก็คือตัวข้างบนนี้นะครับ มันมีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วยนะสำหรับการติดกล้องหน้าก็ไม่ต้องลากสายมาให้ยาวเกะกะ สามารถเสียบตรงนี้ได้เลย ส่วนกระจกมองหลังก็เป็นตัดแสงแบบมือแมนนวลนะครับ ผมไม่ได้เป็นระบบตัดไฟฟ้า ไฟ แอล อี ดี ต่างๆในห้องโดยสารเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยแล้วก็ก้านไฟเลี้ยว หลายคนสงสัยนะครับ คันนี้อยู่ซ้ายมือนะครับ ผมเป็นแบบรถยนต์ยุโรปทั่วไปเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของพวงมาลัยหน้าปัดต่างๆของเจ้า ORA goodcat คือที่นั่งด้านหลังเจ้า ORA goodcat ตัวนี้ แน่นอนว่าข้อดีของมันก็คือพื้นหลังที่มันแบบแฟลตนะครับ ผมเป็นรถยนต์ไฟฟ้าก็ไม่ต้องมีอุโมงค์ตรงกลางอะไรมาให้เกะกะ ก็ถือว่าโอเคนะ นั่งได้สบาย ความกว้างนั้นแอดมินสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ นั่งหลังชนหัวไม่ติดนะแต่เหลือประมาณสองฝ่ามือประมาณนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้สูงมากนักไม่ได้โปร่งมากนักแต่ความกว้างถือว่าโอเคประมาณกว้างกว่า City กว้างกว่าแจ๊สเล็กน้อยนะครับผมดูโปร่งขึ้นแต่ไม่ได้กว้างแบบใหญ่โตมากนักกำลังพอดี legroom ประมาณหนึ่งกำปั้นนะฮะไอ้ปรับค่อนข้างนั่งใหญ่เหมือนกันหนึ่งกำปั้นแบบนี้ที่วางแขนต่างๆวัสดุบุนุ่มบางส่วนนะครับผมนี่นี่เป็นพลาสติกนี่พลาสติก พลาสติกบุนุ่มแค่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ลาย diamond cut ตรงนี้รวมถึงที่วางแขนต่างๆตรงกลางนะครับมีที่วางแก้วน้ำมาให้สองตำแหน่งเป็นหนังนะครับผมเป็นวัสดุเบาะหนังนะแล้วก็มีการเล่นหนังกลับคล้ายๆหนังกลับบ้างเล็กน้อยในส่วนตัวเบาะมัน texture ต่างกันนะแต่ไม่ใช่หนังกลับหรอกก็ texture ที่เป็นรูปร่างที่มันต่างกันแล้วกันเดินด้ายสีฟ้าต่างๆดูสวยงามที่ชาร์จข้างหลังมีมาให้หนึ่งตำแหน่งครับเป็น ยู เอส บี Type A นะครับผมหนึ่งจุดเท่านั้นไม่มีแอร์หลังอะไรใส่เข้ามาให้ก็ถือว่ามันเป็นรถยนต์แบบประมาณเริ่มต้นน่ะอาจจะไม่ได้มีฟีเจอร์หวือหวาหรือว่าหรูหรามากนักแต่ได้หลังคา Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่ก็ถือว่าให้ห้องโดยสารดูโปร่งโล่งมากๆแล้วแล้วก็นั่งสามคนกำลังสบายๆนะครับโอเคเลยสามคนกำลังสบายแต่ถ้าสี่คนจะอาจจะอึดอัดเล็กน้อยแล้วกันเจ้า ORA goodcat คันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าน้องแมวหรือว่า ORA goodcat ตัวนี้ในสเปค สี่ร้อย Pro นะครับก็เป็น segment ที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรถ้าตามสเปคจริงๆนะครับ สี่ร้อย กิโลเมตร แต่ขับจริงก็น่าได้ประมาณ สามร้อยหกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าภาพรวมบอกเลยว่าเป็นคันหนึ่งที่กระแสแรงมากๆแล้วก็เฮ้ยงานออกแบบการใช้งานวัสดุดีกว่าที่คิดพอสมควรนะรวมถึงราคานั้นก็ต้องรอติดตามกันวันที่ ยี่สิบเก้า ว่ามันจะเท่าไหร่แต่แอดมินเดาว่าน่าจะประมาณ เก้าแสน ประมาณนี้ไม่น่าถึงล้านในรุ่นสเปคนี้นะแต่ถ้าตัวท็อป ห้าร้อย ก็อาจจะประมาณล้านต้นๆประมาณนั้นละกัน ครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทาง Great Wall Motor อมรรัชดาด้วยที่ให้เรามาสัมผัสคันจริงแบบนี้แล้วก็มาพรีวิวคร่าวๆกันแบบนี้นะครับถ้าใครสนใจก็มาดูรถยนต์คันนี้ได้ที่ Great Wall Motor อมรรัชดาอยู่ตรงรัชดา สี่สิบสอง นั่นเองยังไงสำหรับคลิปนี้นะครับทางแอดมินนายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดมีข้อมูลอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ